もしもし。
Rizky Ayuba Remix.
You know I'm gonna get
Hello everyone, my student สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับ Teacher ตาต้าอีกแล้วนะครับ วันนี้สำหรับคลิปที่จบไปเมื่อกี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะลูก คุณครูเคยได้ยินมาว่า เขาบอกว่า เวลาคนเราเห็นสิ่งอะไรที่มันดีๆ เราก็จะสนใจสิ่งนั้นเราก็จะตั้งใจเรียนหรือว่าตั้งใจทำในสิ่งนั้นมากขึ้น คุณครูก็เลยให้นักเรียนได้ดูอะไรที่มันดีๆ ก็คือหน้าตาของครูนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราจะมาต่อกันใน EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับ Unit 2 Thing Around Us สิ่งต่างๆรอบตัวเรา ใน EP ที่ 1 เราเรียนเรื่อง shapes นะครับ หรือรูปร่างเนาะ รูปร่างก็จะมีทั้งหมดที่เราเรียนไปก็มี 6 อย่าง เช่น circle วงกลม oval วงรีใช่ไหมครับเราเรียนไปแล้วแหละ เรารู้แล้วว่ารูปร่างนี้เรียกว่ายังไง แล้วเราก็ได้ทำแบบฝึกหัดที่ 1 ไปแล้วนะครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในแบบฝึกหัดที่ 2 กัน แต่ก่อนที่จะเข้าแบบฝึกหัดเนาะ คุณครูจะพานักเรียนนับเลขก่อนว่าจำนวนนี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร จำนวนนี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ไปดูกันเลย Let's go. คุณครูเชื่อว่า 1 ถึง 10 เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย นักเรียนหลายคนเนี่ยรู้แล้วแหละว่าใช้คำว่าอะไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ 1 ก็ one 2 two 3 three 4 four 5 five 6 six 7 seven 8 eight 9 nine 10 10 เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย เมื่อกี้นะครับ เรานับ1ถึง10 ไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ใครนับ1ถึง10 ได้แล้วทำเสียงแบบนี้ตามคุณครูนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะไปนับ 11 ถึง 20 กันว่านับแบบไหนนะครับ โอเคไหม ไปเลย เราก็จะมาเริ่มที่ 11 นะครับ 11 ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า 11 12 ก็ 12 13 13 14 14 พอ 15 นะครับ เราจะไม่ fiveteen นะลูก 15 จะเป็น 15 นะครับใช้คำว่า fif แทนเนาะ เป็น 15 15 นะครับ 16 ก็ 16 17 17 18 18 19 19 ส่วน 20 เป็น 20 โอเคไหมครับ เมื่อกี้นะครับคุณครูพานับ 1 ถึง 20 ไปแล้วใช่ไหมครับ 20 คือ 20 ใช่ไหมครับ พอเราจะนับ 21 หรือเราจะเขียน 21 เนี่ย เราจะเขียนยังไง เราจะนับยังไงมาดูกันนะครับ 21 เราก็เอา 20 มาผสมกับ 1 นั่นเอง 20 คือ 20 1 คือ one เราก็เอา 20 มาผสมกับ one ก็เป็น 21 คือ 21 ส่วน 22 ก็เป็น 22 23 23 24 24 25 25 คือ 25 นะลูกนะ เราจะไม่ 25 นะครับ เพราะเมื่อกี้ 15 ใช่ไหม เราใช้คำว่า 15 แต่พอมันเป็น 25 เราจะใช้คำว่า 25 ไม่ใช้ 25 เนาะ ทีนี้เรามาดู 30 นะครับ 30 ก็จะใช้คำว่า 30 นะครับ ถ้า 31 ก็เป็น 31 32 ก็เป็น 32 จนถึง 35 ก็เป็น 35 นะครับ หลักการการเขียนเดียวกันเลยนะครับกับ 20 ไม่ว่าจะเป็น 20 30 40 50 จนถึง 90 เนี่ย เราจะเขียนได้ เช่นเราจะเอา 33 เราก็เอา 30 มารวมกับ 3 เป็น 33 33 39 ก็เป็น 39 เห็นไหมครับ ง่ายไหมลูก พอ 40 40 ก็จะใช้คำว่า 40 41 ก็เอา 40 มารวมกับ 1 ก็เป็น 41 42 ก็ 42 นับแบบนี้หมดเลยนะครับ แต่พอ 50 นะลูก 50 เขาจะไม่ใช้คำว่า 50 50 เขาจะใช้คำว่า 50 ถ้า 51 ก็เป็น 51 52 52 แต่ถ้าเป็น 55 นะครับ 55 จะไม่ 55 นะครับ no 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 55 จะเป็น 55 โอเค very good. ว้าว วันนี้นะครับ เราจะครบ 100 กันแล้ว มาต่อเลยนะครับ 60 60 ก็ 60 70 70 80 80 90 90 ส่วน 100 100 100 100 100 แล้ว โอเคนะครับ ทำแบบฝึกหัดได้แล้ว นับ 1 ถึง 100 ได้ <laughs> ทีนี้ไม่จบสักทีนะครับ ไม่จบไม่สิ้นสักที นักเรียนถามอีกแล้ว ครูครับ ครูคะ ครูครับ ครูคะ บ้านหนูก็มีนะคะ 30 shanty 30 shanty อะไรครูก็งงว่า 30 shanty คืออะไร อ๋อ เขาคุยกันนะคะนะ 30 shanty อันนี้ครูก็ไม่รู้นะครับว่าสิ 30 หรือ shanty อันนี้ครูก็บ่ฮู้คือกันครับ เคลียร์กันเอาเนาะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดที่ 2 เนาะเขาบอกว่า look and answer the question ก็คือให้นักเรียนอ่านดูคำถามเนี่ย แล้วมาหาคำตอบในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ที่มีรูปร่างต่างๆ อยู่ วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่นี่นะครับโจทย์ข้อที่ 1 นะครับ เขาถามว่า how many circles are there? How many ถามว่าเท่าไหร่ และโจทย์เขาถามหาอะไรครับ circles วงกลมนั่นเอง วงกลมคือ circles นะครับเขาถามว่าวงกลมในที่นี้มีจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปดูในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบนนะครับ เราก็ดูว่าวงกลมมีทั้งหมดเท่าไหร่ก็นับสิครับนับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้ามี 10 10 ในภาษาอังกฤษก็คือ 10 เวลาตอบนะครับ เราก็จะตอบว่า there are 10 circles Circles มีหลายวงกลมเนาะ เราก็เติม s เข้าไปด้วยนะครับเป็น there are 10 circles มีวงกลมอยู่ 10 วงนะครับ ส่วนข้อ 2 นะครับ ถามเหมือนกันเลยHow many triangles are there? How many ก็คือถามจำนวนเท่าไหร่นะครับ ส่วน triangles ไม่บอกนะครับ แปลว่าอะไร นักเรียนต้องไปหาเองนะลูกนะ ไม่ยากใช่ไหมครับ ส่วนวิธีการตอบนะครับ เราก็ตอบเหมือนเดิมเลย ขึ้นต้นด้วย there are แล้วตามด้วยจำนวนที่เราไปนับมาเนาะ สุดท้ายก็ตามด้วยสิ่งที่เขาถามก็คือ triangles เติม s เข้าไปด้วยนะครับเนาะ เพราะมันมีหลาย มันมีเยอะ โอเคไหมครับ
Throw your hands up if you with it, drop it.
นะ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 2 เนาะหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะลูกนะ แล้วเอาความรู้ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ไปทำลงในแบบฝึกหัดที่ 2 ให้เสร็จนะครับส่วนใครที่ทำแล้วก็ดูทบทวนดูว่าข้อนี้ตัวเองตอบถูกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ Goodbye
If you with it, drop it.